ฟัง character กันบ้างดีกว่า แต่ละคนรับบทเป็นใครและ character เป็นอย่างไรครับ จะเริ่มก่อนเลยครับ
ครับผมเอ่อผมรับบทเป็นคลาวครับ หรือว่าคลาวครับผมคลาวหรือคลาวเนี่ยก็คือจะเป็นเด็กที่เกิดมากับอาการ albino ครับ หรือว่าเป็นแบบสีผิวเผือกอะไรเงี้ย แล้วก็จะถูกเก็บมาเลี้ยงโดยหลวงพ่อออกัสติน ซึ่งก็จะมีพี่ชาย
อนันต์อนันต์
พี่ชายของคราว
อนันต์
ใช่ใช่
หายหายไปแป๊บนึงพี่มีพี่ชายที่แบบโตมาด้วยกันก็คือเป็นอนันต์อะไรเงี้ยครับ ก็คลาวก็จะเป็นเด็กที่ เหมือนไม่มีเพื่อนแล้วก็ถูกแบบ คนแถวๆโบสถ์แบบรังแกมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยเราก็จะอยู่กับอ่าพี่อนันต์ซะส่วนใหญ่ จนวันหนึ่งเรามาเจอสาวอะไรเงี้ยครับ ก็พัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็กลายเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดครับผม
นี่คือคลาวนะครับ
คลาวครับ
สาว รับบทเป็นสาว character เป็นอย่างไรครับน้องนิ้ง
เอ่อสาวเป็นหญิงสาวชาวบ้านค่ะ ที่มีบุคลิกร่าเริงอ่อนโยนใสซื่อแต่ว่าในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งเขาก็เข้มแข็งแล้วก็เด็ดเดี่ยวด้วยเหมือนกัน สาวเอ่อเกิดมาในการที่รู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นกระสือ แล้วเขาก็พยายามที่จะเรียนรู้สิ่งนี้ พยายามที่จะควบคุมมันอะไรเงี้ยจนกระทั่งถึงวัยฮอร์โมนและกันวัยที่กระสือมันเจริญพันธุ์คือคือเรารู้สึกว่าวิวัฒนาการของกระสือมันเติบโตไปพร้อมกับตัวละครนี้ เมื่อยิ่งโตขึ้นมันยิ่งแข็งกร้าวมากขึ้นอะไรเงี้ย จนถึงวันหนึ่งที่เขาคิดว่าความเชื่อมั่นว่าเขาจะสามารถควบคุมมันได้เนี่ยทำให้เขาแบบแตกสลายเพราะว่าสิ่งที่เขาเชื่อมาโดยตลอดอ่ะมันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นต่อไปอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่สามารถควบคุมได้เพราะว่าจริงๆแล้วตัวแปรอย่างหนึ่งของของกระสือเนี่ยก็คือเรื่องของอารมณ์
ครับ
เขาจะไม่สามารถควบคุมมันได้ก็ต่อเมื่อโกรธโมโหหรือเสียใจอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมเดี๋ยวไปดูสาวในเวอร์ชั่นกระสือในโรงภาพยนตร์นะครับ
ใช่ค่ะได้รู้สาว
พี่อนันต์
ครับผม
พี่อนันต์ character พี่อนันต์เป็นอย่างไรครับ
อนันต์ก็จริงๆก็แก่สุดในเรื่องนะครับก็หมายถึงหมายถึงในแง่ของอายุแล้วก็วุฒิภาวะก็จะเป็นคนที่คือด้วยความที่เราอ่ะเป็นเป็นเด็กที่ค่อนข้างอ่าเรียนเก่งประมาณหนึ่งในเมื่อเทียบกับในหมู่บ้านเนาะ
ครับผม ครับ
หลวงพ่อก็เลยส่งเราไปเรียนอังกฤษเพื่อจะให้กลับมาช่วยงานเขาเราก็จะไม่ได้เจอคลาวสิบปีอนันต์ก็เหมือนเป็นตัวละครที่มาจากไหนก็ไม่รู้ที่เข้ามาในโลกของกระสือครับแล้วเราก็จบจบวิทยาศาสตร์มานะจบ medical science แล้วก็ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของอาถรรพ์หรือเชื่อของไสยศาสตร์ เราก็ต้อง แต่พอมาเจอเหตุการณ์เหตุการณ์เนี้ยพอมาเจอสาวพอมาเจอสิ่งที่คล้าวต้องเจอกับสาวแล้วก็ก็ต้องดูว่ามันจะสั่นคลอนความคิดเขาหรือมันจะเปลี่ยนความคิดเขาได้หรือเปล่า
อืมนี่แค่ฟังคร่าวๆก็เข้มข้นแล้วนะ เดี๋ยวไปหาคำตอบได้ในโรงภาพยนตร์นะครับ